สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปีหกหกหกเนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า นะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า หนึ่งสี่สอง สี่ห้าเจ็ด สองห้าหนึ่ง สองห้าเจ็ด นะคะ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สองห้าห้าสอง สี่ห้าห้าสี่ หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปพิเศษ ศูนย์กับสาม แปดกับหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามหก สามแปด แปดหนึ่งห้า แปดศูนย์สาม สามหกศูนย์ หกแปดสาม จับ จับคู่ก็ศูนย์สามสามศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่งแปด สามแปดแปดสาม สามหนึ่งหนึ่งสาม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปปกติ เก้ากับสอง สี่กับเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด สองศูนย์ สองสี่ สองเจ็ด สองเก้า เก้าสองเจ็ด สี่เจ็ดเก้า สองสี่เจ็ด สี่เก้าสอง จับคู่เก้าสองสองเก้า สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สองเจ็ดเจ็ดสอง นะคะ ต่อไป วี ไอ พี เก้ากับสอง สามกับหก เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก สองศูนย์ สองสาม สองหก สองเก้า เก้าสองหก หกเก้าสาม สามหกสอง สองเก้าสาม จับคู่ก็สองสามสามสอง สองหกหกสอง เก้าหกหกเก้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ แต่ละแนวทาง วันนี้เราเน้นให้เก้ากับสอง สามกับสี่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ